ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวทำการสลาม หนูก็ชื่อน้องบีญ่าเหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาทำสลามสูตรใหม่ไหนอ่ะก็กาวสามสีสีฟ้า ด้วย ติดกว้าด้วย นะก็ ทำเลยนะ
เอียงมาให้แม่
สีม่วงแบบนี้ หรือเลย แล้วเราก็ใส่ แป้งสีจันทร์เลย2 ช้อน นี่ นี่นะ นี่ เป็นสลามม่วง นะ ก็เติมแป้งสีจันทร์ไป อีก1 ช้อนดูซิว่ามันจะเป็นหรือเปล่า อ้าว นี่ เจ้า เชิญ ตื่นเต้นที่เราทำ กับฝีมือตัวเอง มันเป็นสลามแล้ว สลามแล้วเป็นสลามแล้ว เชิญ ผม เบรกอะไร มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ดูนะ เอ้ยดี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  เป็นน้ำลายเอเลี่ยนอ่ะ มันเด้งเด้งอ่ะไม่กล้าจับอ่ะเต้าไม่ยืดอ่ะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน